สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนนี้น่ารู้จัก EP ที่ 9 แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ ทุกคนเป็นรถนะเป็นเพื่อนของเมืองเองเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับเขากันครับ
ครับสวัสดีครับพี่เมืองโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นานกันนะพี่ไม่ได้เจอยังตกใจพี่ทักมาชวนมาออกรายการ
ใช่ไม่ได้เจอกันนานมากแล้วปีกว่าแล้ว
โอ้ ปีกว่าๆนะครับพี่
ยังสบายดีเหมือนเดิม
แบบ สบายดีเหมือนเดิมพี่เพิ่มเติมดำขึ้นอีก <laughs> เมื่อก่อนก็ดำอยู่แล้วตอนนี้ดำหนักกว่าเดิมอีกผม
รถแล้วคุณเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ก็ผมมาเป็นคนปทุมตั้งแต่เกิดเลยนะพี่ใช่เป็นคนอยู่ที่นี่โตที่นี่มาตั้งแต่เกิดเลย
อืม อืม ครับแล้วพ่อแม่ก็คือเป็นคนปทุมอะไรอย่างงี้ปะ
อ่าพ่อแม่ก็เป็นคนปทุมเหมือนกันพี่
ครับ
ก็ตั้งแต่จำความได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยจะอยู่กับปู่กับย่ามันจะเลี้ยงมา ได้อยู่ที่นี่มาตลอด
รถครับ
ครับพี่
กฎชีวิตอะไรที่คุณใช้กับตัวเองอยู่เสมอครับ
เอาหลักๆเลยที่แบบใช้ก็คือถ้าวันไหนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จจะไม่มีวันหยุดทำงานหาเงินต่อไปเรื่อยๆ นี่เป็นกฎที่แบบผมตั้งไว้กับตัวถ้า สมมติว่าแบบมันยังไม่สำเร็จอะตรงนี้มันยังไม่ได้อะไรอย่างนี้อย่าเพิ่งหยุดให้ทำต่อไปก่อน
อืม
ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็สำเร็จขึ้นมาเองอันนี้เป็นกฎที่แบบว่าผมใช้อยู่ทุกวันนี้ครับ
แล้วคำว่าประสบความสำเร็จสำหรับคุณนี่คืออะไรครับ
ทำไงก็ได้ให้แบบว่ามันมีความสุขอยากประกอบธุรกิจปุ๊บยังไม่มีทุนค่อยๆทำพอได้ปุ๊บมันมีพอมันได้ทุนขึ้นมาปุ๊บประกอบธุรกิจปุ๊บมันก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของเราอีกอย่างหนึ่งแล้ว
อืม
ผมก็มีความสุข happy
ความล้มเหลวครั้งใหญ่สุดในชีวิตของคุณคืออะไรครับแล้วคุณได้เรียนรู้อะไรกับมันบ้าง
โอ้โห มันเคยมีครั้งหนึ่งที่แบบว่ามันล้มไปแล้วมัน fail เลยอ่ะมันไม่อยากจะทำอะไรต่ออ่ะแค่ ลืมตาตื่นก็แบบมันไม่อยากตื่นแล้วแบบมันอยากจะนอนไปมัน fail อ่ะ ซึ่งแบบมันก็แบบ มันไม่รู้จะทำอะไรจริงๆมัน fail มากนี่ถือว่าแบบเป็นความล้มเหลวของผมมากทั้งๆที่แบบเป็นคนปกติเป็นคน energy เยอะเป็นคนสนุกสนานตื่นเต้นแล้วอยู่ๆแบบ มันมีเหตุการณ์อย่างหนึ่งอ่ะมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่น่าทำอะไรอย่างนี้แล้วแบบเรามาคิดอยู่ประมาณเดือนนึงเดือนนึงเลยที่แบบว่าผมรู้สึกว่าผม fail มากๆผมก็เลยนะว่าอันเนี้ยเป็นความแบบความล้มเหลวของผมแต่จนสุดท้ายว่าข้อคิดที่ได้ก็คือ คนเราอ่ะมันทุกคนอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันจะไอ้นี่กันได้ตลอดมันล้มแล้วยังไงสุดท้ายแล้วเราก็ต้องลุกมันอยู่ที่ว่าเราจะ move on จากเรื่องที่ผ่านมาที่ทำให้เราล้มได้ไวขนาดไหน ใช
อืม
่
แล้วคุณทำยังไงให้ชีวิตคุณลุกขึ้นมาได้จากจุดนั้นเนี่ย
ที่ทำให้แบบว่าลุกขึ้นมาได้ก็คือแบบ ผมอะเป็นคนที่แบบว่าชอบดูหนัง ดูการ์ตูนชอบต่อโมเดลหาอะไรที่แบบว่าทำแล้วแบบว่าตัวเองมันแบบว่ามันมีความสุข ทำไปแต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราชอบแล้วมันยังทำแบบว่ามันก็ยังรู้สึก fail อยู่ให้ลองหาสิ่งใหม่ๆออกไปดูโลกใหม่ๆอย่างของผมตอนช่วงนั้นก็จะนั่งต่อโมเดลพอเบื่อปุ๊บ พี่เชื่อไหมผมบ้านผมมาอยู่คลองสองผมขับมอเตอร์ไซค์ไปมอธรรมศาสตร์ไปสวนสาธารณะเขาก็ไปนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปนั่งเหมือนคนบ้าพี่ <laughs> เหมือนคนบ้าเลยเอาไปนั่งแบบไปนั่งคิดนั่งมองอย่างงู้นอย่างนี้จนสุดท้ายแบบก็คิดว่าเอ้ย เราแค่ล้มแค่นี้เองแล้วคนอื่นล่ะเราลองเปรียบเทียบเหมือนนักธุรกิจอะที่แบบว่า เขาล้มไปแล้วแต่ทำไมเขายังฟื้นกลับมาได้
อืม
ทำไมเขาอย่างนี้อย่างมันมีหนังเรื่องนึงผมชอบมากเป็นหนังไทย Top Secret ผมชอบตอนนั้นผมชอบดูมาก
อืม
ทำไมเถ้าแก่น้อยเขาถึงกลับมาเปิดได้ทั้งที่ประวัติเขาก็คือธุรกิจที่บ้านเขาล้มละลายแต่ทำไมเขากลับมาเปิดได้ก็ลองเอากลับมานั่งคิดแล้วก็ลองเอามาปรับใช้กับตัวเอง
แล้วความรักที่ผ่านมาเนี่ยสอนอะไรคุณบ้าง
โอ้โห
<laughs>
ความเราคิดในอย่างนี้ดีกว่าว่าทุกคนที่เขาผ่านมาเขาหวังดีกับเราตลอดผมคิดอย่างนี้นะเขาหวังดีเขาดีกับเราเสมอแต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งคือแบบผมอะยอมรับเลยว่ามันผิดที่ตัวผมเอง อย่าไปโทษใครเพราะว่าผมเป็นคนอารมณ์ร้อนเมื่อก่อนคือเป็นคนอารมณ์ร้อนมากถึงไม่ได้ energy เยอะอะไรอย่างนี้แต่ก็เป็นคนอารมณ์ร้อน นู่นนี่นั่นก็โวยวายอะไรละจนแบบสุดท้ายก็แบบว่าลองมาเปลี่ยน ตัวเองดูลองปรับตัวเองดูในทุกครั้ง ที่เราแบบเราผ่านเรื่องราวความรักมามันจะทำให้เราเติบโตได้เสมอ
เคยมีใครบอกกับคุณไหมว่าคุณไม่มีวันทำได้หรอกคนอย่างคุณไม่มีวันทำได้หรอกแล้วสุดท้ายเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้พี่ โอ้อันนี้มีเลย ที่บ้านผมเนี่ยแหละไม่ใช่ใครที่ไหนคือคนใกล้ตัวคือคนที่บ้านเลย
<laughs>
ผมจำได้ว่าช่วงผมเรียน ผมเกเรมาก เกเรแบบเกเรสุดๆเลย จะจบปวสก็จะจบแหละเพราะว่าผมเรียนสายไอ้นี่มา สายอาชีพแล้วก็ไปต่อปตรี
อืม
จะจบปวสเนี่ยจะจบแหล่ไม่จบแหล่ พูดแบบกระท่อนกระแท่นเลย เขาก็มาพูดบอกว่า รถโทษพี่แบบหยาบๆเลยนะเขาบอกคนอย่างมึงอ่ะไม่มีทางเรียนจบหรอกปุ๊บเราเก็บเลย ผมก็มานั่งคิด เฮ้ยยังไม่ทันรู้อะไรอย่างนี้เลยทำไมมาเดาได้ก็แบบเอาวะเก็บคำพูดของเขาอ่ะมาเป็นแรงผลักดันของตัวเอง
อืม
ผลักตัวเองไปว่า นึกในใจเลยว่าเดี๋ยววันไหนกู รับปริญญาได้กูจะเอามาโชว์ให้มึงดู สุดท้ายก็ค่อยๆพยายามปรับตัวเอง หันจากปกติเกปุ๊บก็ค่อยๆหันมาทางเรียนบ้างแต่ก็มีเกอยู่ปลายๆแต่ไม่ได้ถึงแบบเมื่อก่อน ผลักดันตัวเองเรียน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 ปุ๊บเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรอย่างนี้จนสุดท้ายก็จบปตรีมาให้เขาดูได้ก็เอามาให้เขาดูเขาก็บอก เออนี่แหละดีแล้วอย่างน้อยก็เอาปริญญามาให้ย่าเขาดูได้ว่าผมอาจจะเป็นหลานคนเดียวก็คือ เป็นหลานคนโตด้วยด้วยความที่เป็นหลานคนโตแล้วที่บ้านน่ะ ยังไม่มีใครแบบได้รับปริญญาให้ย่าเขาดูเลยก็ผมก็เหมือนเป็นความหวังไปอีกทีก็ วันที่รับก็บอกกับย่าไปว่าย่า เอามาให้ได้แล้วนะเอาใบปริญญามาให้ย่าดูได้แล้วนะอย่างนี้ ใช่
สุดท้ายก็ happy
happy มีความสุขอะไรอย่างนี้จนสุดท้ายแบบตอนนี้เขาก็ไม่ได้อะไรแล้วเพราะเขาเห็นว่าเราสามารถเติบโตได้ด้วยตัวเองเรามีงานมีการทำมีเงินที่แบบว่าเราเลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องมาคอยห่วงอะไรอย่างนี้
แค่นั้นก็โอเคแล้ว
แค่นี้ก็โอเคแค่นี้ผมก็ happy ที่บ้าน happy ผม happy จบ
สิ่งที่คุณจะไม่มีวันทำเด็ดขาดในชีวิตนี้คืออะไรครับ
โอ้ ถ้าสิ่งที่แบบว่าจะไม่มีวันทำเด็ดขาดเลย ผมว่าเป็นคนรักย่าผมมาก รักย่ามากๆเลย สิ่งที่ผมยังไม่ทำเลยคือทำให้ย่าผมร้องไห้ เพราะผมเคยทำให้ย่าผมร้องไห้มาแล้วครั้งหนึ่ง คือ ผมเกย์ไงอย่างที่ผมบอกไปว่าช่วงปวชปวสเนี่ยผมเกย์มาก แล้วแบบว่าพอย่าเขามารู้ ว่าเฮ้ยผมเกย์อะไรอย่างนี้มีเรื่องก็คืออาจารย์เขาโทรมาบอกแหละ แล้วแกรู้ปุ๊บจับได้ก็นั่งร้องไห้อะไรอย่างนี้ ตอนนั้นก็แบบเราอารมณ์ร้อนด้วยบอกว่าโอ้ แค่นี้เองคิดอะไรนักหนาแกก็ร้องไห้กลัวว่าจะเรียนไม่จบ
อืม
มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออยู่แล้วด้วย ก็มานั่งคิดจนสุดท้ายแบบว่าผมมานั่งคิดได้ก็คือ เหมือนยังไงดีตอนนั้นโรงเรียนเขาพาไปทัศนศึกษา ไปดูงานและย่าผมอ่ะไม่ได้อยู่กับผมย่าผมจะอยู่ที่ชลบุรีแกจะคอยส่งตังค์มาให้แกทำงานอยู่บริษัทแบรนด์ ก็มานั่งคิดพอเข้าไปปุ๊บเข้าไปในโรงงานไปเจอแบบว่าการทำงานของพนักงานเขาอะไรก็มอง แล้วก็มานั่งคิดกลับมาคิดว่าเขาต้องยืนนะพี่ ซึ่งแบบว่าก็ไม่ได้คิดอะไรเขาต้องยืนในที่ร้อนๆผมก็มานั่งคิดว่า ค่อยๆเอากลับมานอนคิดคิดอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งพูดเลยว่าอาทิตย์หนึ่ง นั่งคิด เอ้ย นี่กูแบบ กูเกย์อะไรขนาดเนี้ยคือแบบเกย์มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วย่าผมต้องแบบว่ามายืนทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่แบบว่าจะส่งตังค์มาให้ผมแต่ผมกลับแบบบางทีเอาตังค์ไปอย่างเงี้ยปุ๊บ ไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อนและไม่เข้าเรียนบ้างโดดเรียนบ้างก็มานั่งคิด โอ้โหทำอย่างนี้กับย่ากูเหรอวะเนี่ย ก็เลยแบบ มานั่งคิดอะไรอย่างนี้จนสุดท้ายแบบก็เลยพูดกับตัวเองเลยว่า พอแล้วจะไม่ให้ย่าร้องไห้อีกแล้วจะไม่ให้ย่าแบบต้องเสียน้ำตาเรื่องอย่างนี้อีกแล้วใช่ นี่ก็เป็นเรื่องที่แบบว่า ไม่อยากจะทำมากที่สุด ใช่ไม่อยากให้ย่าแบบว่าต้องเสียน้ำตาอีก
คุณเชื่อในเรื่องโชคชะตาไหมหรือว่าเราเป็นคนกำหนดชีวิตของเราเอง
ถามว่าเชื่อในเรื่องโชคชะตาไหม50-50แต่ถ้ากับผมเองผมคิดว่าทางเดินของผมอะ เรากำหนดเองได้
อืม
เราเกิดมาเราไม่จำเป็นว่าต้องแบบว่าเชื่อในโชคชะตาตลอด ทั้งๆที่ชีวิตเราเราสามารถกำหนดได้
อืม
อืมนี่ก็เลยว่าผมว่า เราจะยังไงก็ได้เราสามารถกำหนดได้ด้วยตัวเอง มันก็เหมือนกับอ่ะพี่พูดง่ายๆเลยเปรียบเสมือนกับเวลาเราขึ้นรถอะ จบเลย ถ้าเป็นโชคชะตาเราต้องขึ้นสายนี้อะไรอย่างนี้ไม่ เราไม่อย่างนั้นเราแบบเราอยากจะไปตรงนี้เอ้ยเราขึ้นสายนี้ก็ได้นี่หว่าทางนี้ก็ไปเหมือนกันเผลอๆไอ้นี่ด้วยก็เลยว่าผมก็เลยเชื่อว่าเราชีวิตของคนเราเองอ่ะเราสามารถกำหนดเองได้ไม่ต้องให้คนอื่นมาลิขิต
อืม แล้วเป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไรครับ
ผมมันเป็นคนชอบโมเดล เป้าหมายสูงสุดของผมในชีวิตคือ ผมอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากจะทำแบบว่ามีธุรกิจขายพวกโมเดลอะไรอย่างนี้เพราะผมเป็นคนชอบโมเดลอยู่แล้ว
อืมอืม
เปิดเป็นพวกแบบคาเฟ่อะไรอย่างนี้นี่ก็ถือว่าเป็น แบบเป้าหมายในชีวิตผมแล้วมีครบทุกอย่างเพราะว่า ผมตอนเนี้ยถ้าเทียบว่าบ้าน ไม่นี่แหละเพราะบ้านก็มีอยู่แล้วรถเราไม่ได้แบบไปไหนอะไรมากผมก็มอไซค์
อืม
ว่าผมเป็นคนที่แบบว่าขับรถใหญ่ผมไม่ค่อยชอบแบบลุยๆอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นมอไซค์ปกติ ก็แบบว่าไม่ได้ต้องการอะไรมากแต่ที่ต้องการคืออยากมีธุรกิจ เป็นของตัวเอง
อืม
เพราะด้วยความที่แบบว่าถ้าเรามีธุรกิจเป็นของตัวเองอ่ะมันจะเหมือนเป็นสอนเราอย่างหนึ่งนะเราจะทำยังไงให้แบบว่าธุรกิจเราไปต่อ มันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะพี่จริงๆนะผมพูดเลยว่าแบบมันท้าทายนะถ้าแบบว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะ
อืม
ใช่ว่าถ้าวันหนึ่งมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เราจะทำยังไงให้ธุรกิจของเราไปต่อ ไม่ใช่เราเปิดมาปุ๊บอยู่ประมาณ2 เดือนหรือปีหนึ่งเจ๊งอย่างนี้ไม่มันต้องแบบวางแผนอะไรอย่างนี้ชอบอยากแบบมีธุรกิจเป็นของตัวเองมาก ถ้ามีนี่แบบว่า happy เลยผมไม่ต้องการอะไรอีกแล้วมีธุรกิจเป็นของตัวเอง happy เลย
คนเราเกิดมาทำไมครับรถ
โอ้โห โอ้โห
<laughs>
คนเราเกิดมาทำไม
ใช่
พี่เชื่อไหมว่าคำถามเนี้ยผมคิดมาตั้งแต่ผมอยู่ประมาณม.3 คิดคำถามนี้มาตลอด จนทุกวันนี้ผมก็ยังคิดอยู่ว่าคนเราเกิดมาทำไม
อืม
ผมก็ยังไม่เข้าใจ เคยไปถามแบบว่า ตอนช่วงบวชผมพูดเลยว่าผมเพิ่งสึกมาได้ประมาณ 3-4 เดือนละ
ไม่นาน
ไม่นานไม่นาน
อืม
ก็แบบว่าเคยถามกับพระพี่เลี้ยงแล้วก็พระอาจารย์ว่าคนเราเนี่ยเกิดมาใช้ชีวิตเพื่ออะไรเกิดมาทำไม พระอาจารย์ท่านบอกคนเราบางทีก็เกิดมาเพื่อแบบว่าชดใช้บาปกรรมอะไรอย่างนี้ปุ๊บ
อืม
แต่ในมุมมองผมอีกมุมมองหนึ่ง เหมือนมีคำตอบตัวเองแล้วแต่ก็ยังไปถามเขา <laughs> ถ้าในมุมมองผม เกิดมาทำไมคนทุกคนมันไม่นี่อยู่แล้วพี่เกิดมาเพื่อแบบว่ามองโลกในความเป็นจริงในความคิดผมนะ มองโลกในความเป็นจริง
อืม
ปุ๊บเกิดมาทำไมเกิดมาปุ๊บได้อะไรลองหัดมองดูลองมองให้มันกว้างให้มันลึกว่าแล้วคำตอบมันจะอยู่ในนั้นเสมอว่าเราเกิดมาทำไมทำไมเราต้องเกิดมา ใช่ ข้อนี้ยากนะเพราะผมเองผมก็ยังไม่ผมก็เองก็ยังหาคำตอบตัวเองไม่ค่อยได้เลยว่าเราเกิดมาทำไมเราเกิดมาเพื่ออะไร
ยากนะตอนนี้เลย
ยากยากข้อนี้ยากมาก ก็พี่คิดดูว่าตั้งแต่ม.3ยันตอนนี้ผมก็ยังหาคำตอบอยู่ทั้งที่แบบบางคำตอบมันได้แล้วมันก็ยังไม่คลิกมันก็ยังต้องหาต่อไป เพราะมันก็เป็นคำถามที่ผมก็อยากรู้เหมือนว่าคนเราอ่ะเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไม ทำไมแบบว่าเกิดมาแล้วแบบ อะไรอย่างนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เกิดมาเราจะไปอยู่ไหน นี่เป็นสิ่งที่แบบผมอยากรู้มากเลยแต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้
คำพูดอะไรครับรถที่คุณฟังแล้วคุณรู้สึกดี ผมอยากจะให้คุณพูดคำนั้นกับคนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่หน่อยครับ
มันจะมีอยู่สองแบบ อันหนึ่งอ่ะ ผมได้มาจากหนังเรื่อง Forrest Gump ผมดูแล้ว ชอบมากว่า เราพยายามทำดีกับคนที่เราทำดีกับคนที่ดีกับเราหรือหยาบคายกับเราพยายามทำดีกับเขาเข้าไว้เพราะว่า ต่อให้เขาจะหยาบคายกับเราแต่เราจะดูว่าเรามีคุณค่าเพราะเราเป็นคนดีพอ
อืม
จะมีคำหนึ่ง เป็นคำที่ผม ได้มาจากเตี่ย เตี่ยสอนไว้ก่อนเตี่ยจะเสีย ตั้งแต่เด็กแล้วล่ะแต่ก็ยังจำมาตลอดว่า คนเรานะ เตี่ยเป็นคนจีนเตี่ยจะบอกว่าคนเราไม่จำเป็นต้องเลิศหรูเสมอไปใช้ชีวิตให้พอประมาณใช้ชีวิตให้มันพอเพียงแค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปแสวงหานู่นนี่นั่นอย่างบางคนแสวงหาอยากได้อย่างงู้นอยากได้อย่างนี้แต่สิ่งที่ได้มาบางทีมัน
อืม
พอได้มาแล้วปุ๊บมันไม่มีความสุข
อืม ใช่
มันไม่มีความสุขเตี่ยมจะสอนไว้อย่างนี้เสมอว่าไม่ต้องไปแสวงหาอะไร มากมายอยู่กับปัจจุบันแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วเรื่องอนาคตก็ปล่อยให้มันเป็นอนาคตไปเรื่องอดีตก็ปล่อยผ่านมันไปเพราะมันผ่านมาแล้วให้ยืนอยู่กับปัจจุบัน นี่เป็นคำที่เตี่ยสอนผมไว้ ใช่ครับพี่คำถามที่ ยากสุดเลยนะข้อ9ใช่ไหมที่ถามว่าเราเกิดมาทำไมอันนี้ยากมาก
อืม ทุกคนครับวันนี้เป็นเสื้อนักบินทำคอนเทนต์นะครับเสื้อในรายการก็จะมอบให้กับแขกที่ ผมรับเชิญมาในรายการนะมอบให้กับรถครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับผม
วันนี้เป็นเสื้อของพี่เองเลย
ใช่เสื้อรายการ
โอ้สวยสวย
ใส่
มาก
เดี๋ยวซีซั่น2ก็จะเป็นอีกลายหนึ่ง
โอ้มีซีซั่น2ด้วย
ใช่
แน่นอนจริงๆผมติดตามอยู่เดี๋ยวผมคอยติดตามดู
ใช่ ขอบคุณครับก็ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ